สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DCA by Elliott Wave วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำอย่างละเอียดทุกมุมมอง ตั้งแต่ Time Frame Day H4 และ H1 เพื่อดูให้ชัดว่า ตอนนี้ราคากำลังทำคลื่นอะไร ยังลงต่อหรือไม่ ใกล้จบรอบพักฐานหรือยัง และวันนี้ควรมีแผนเทรดยังไง บทวิเคราะห์นี้เจาะลึกด้วย Elliott Wave บวก MACD Divergence บวก Fibonacci ครบสูตร ตั้งใจฟังให้จบ เพราะตอนท้ายผมจะให้โซนซื้อที่ดีที่สุด พร้อมแผน DCA แบบปลอดภัยที่สุดครับ เริ่มกันที่ Time Frame Day ซึ่งเป็นภาพใหญ่สุดของรอบนี้ ตอนนี้ราคาทองคำกำลังเคลื่อนตัวอยู่ในช่วงพักฐานของ Wave 4 หลังจากทำจุดสูงที่โซน 4,400 โดยมีสัญญาณ bearish divergence ชัดเจน บน MACD และราคาปิดต่ำกว่า high เดิมหลายวัน ทำให้ยืนยันว่า คลื่นเร่งขาขึ้นของ Wave 3 ได้สิ้นสุดลงแล้ว สิ่งสำคัญของ Wave 4 คือ มันมักจะปรับลงลึกในระดับฟิโบนัชชี 38.2 ถึง 50%เมื่อวัดจากยอดคลื่น 3 ไปยังฐานคลื่นก่อนหน้า จะได้โซนที่ Wave 4 มีโอกาสจบสูงที่สุดอยู่ที่ 3,920 ถึง 3,850 ดอลลาร์ คือโซนที่ผสมทั้งฟิโบนัชชีและแนวรับโครงสร้างเดิมอย่างลงตัวที่สุด ในด้านเวลาหรือ Time Cycle Wave 2 เดิมเคยใช้เวลาพักตัวราว 12 วัน ดังนั้น Wave 4 มักใช้เวลาใกล้เคียงกันหรือยาวกว่าเล็กน้อย ทำให้เราคาดว่า Wave 4 อาจจบได้ในช่วง 19 ถึง 23 พฤศจิกายน จากนั้นราคาจะเข้าสู่รอบขึ้นใหม่ Wave 5 ซึ่งเป้าหมายของมันคือการขึ้นไปทดสอบยอดใหม่ เหนือโซน 4,400 โดยมีเป้าตาม Fibonacci Extension อยู่ที่ 4,280 4,320 และไกลสุด อาจถึง 4,450 ดอลลาร์ นี่คือภาพใหญ่ที่นักลงทุนระยะกลางถึงระยะยาวต้องรู้ครับ
ขยับเข้ามาที่ Time Frame 4 ชั่วโมง H4 จะเห็นภาพละเอียดของ Wave 4 ได้ชัดขึ้น ปัจจุบันราคาทองคำกำลังเคลื่อนตัวในรูปแบบ ABC correction หรือคลื่นพักฐานนิยามของ Wave 4 ตอนนี้คลื่นที่กำลังเกิดขึ้น น่าจะเป็นช่วงท้ายของคลื่น C โดยในคลื่น C จะมีโครงสร้างย่อยเป็น 5 คลื่น จากกราฟ H4 ตอนนี้เราน่าจะอยู่บริเวณปลายคลื่น C-4 และกำลังเข้าสู่คลื่น C-5 ลงสุดท้าย สัญญาณ MACD Time Frame H4 กำลังเกิด Bullish Divergence ตั้งแต่ 2 จุดด้านล่าง และ slope การลงของราคาเริ่มอ่อนลง แปลว่าคลื่นลงกำลังใกล้หมดแรงแล้ว โซนที่คลื่น C ของ Wave 4 จะลงมาจบใน H4 ตรงกับภาพ Day คือ 3,920 ถึง 3,850 โดยเฉพาะบริเวณค่าเฉลี่ย EMA 200 H4 ที่กำลังเป็นแนวรับสำคัญของรอบใหญ่ ด้านเวลา Time Count คลื่น C ใช้เวลาลงมาแล้วประมาณ 65%ของคลื่นย่อยก่อนหน้า จึงมีโอกาสจบภายใน 2-4 วันข้างหน้าเช่นกัน คือช่วง 19 ถึง 22 พฤศจิกายน หากราคาลงมาแตะแนวโซน buy แล้วเกิดแท่งกลับตัวแบบ pin bar หรือ Bullish Engulfing จะเป็นสัญญาณซื้อที่สวยที่สุดของรอบนี้ครับ
สำหรับสายเทรดสั้นเทรด day หรือคนที่ชอบเข้าแบบ timing เป๊ะๆ Time Frame 1 ชั่วโมง H1 จะเป็นภาพสำคัญที่สุด ตอนนี้โครงสร้างบน H1 กำลังสร้างโอกาสกลับตัวจากการเกิด bullish divergence 3 จุดซ้อน ซึ่งถือเป็นระดับความน่าเชื่อถือสูงมาก คลื่นย่อยตอนนี้น่าจะกำลังทำโครงสร้างคลื่น 5 ย่อยของ C ในรูปแบบ ending diagonal หรือคลื่นลงที่แรงเริ่มหมด ซึ่งเป็นพฤติกรรมใกล้จบของรอบขาลง สิ่งที่ต้องรอดูใน H1 คือ แท่งกลับตัวเหนือ EMA 200 H1 MACD ตัดขึ้นเหนือศูนย์ ปิดแท่งเหนือ previous high ย่อย หากเกิดครบ 3 เงื่อนไขนี้ คือจังหวะเข้าซื้อที่แม่นยำที่สุดสำหรับรอบ Wave 5 ครับ สำหรับกลยุทธ์วันนี้ เราจะใช้แผน รอให้ราคาเทลงโซนต่ำ แล้วค่อยหาสัญญาณเข้าบน H1 จุดเข้าหรือ Entry ที่ปลอดภัยที่สุด 3,920 ถึง 3,850 จุดวาง Stop Loss ต่ำกว่า 3,800 เล็กน้อย จุดทำกำไร TP 4,200 4,320 4,450 ตามเป้าของ Wave 5 และทั้งหมดนี้คือบทวิเคราะห์ทองคำแบบครบทุกมุมมอง ทั้ง TF Day H4 และ H1 เพื่อให้คุณวางแผนการเทรดได้แม่นยำขึ้นในช่วงที่ราคาใกล้จบ Wave 4 ซึ่งเป็นจุดซื้อสำคัญของรอบใหญ่เลยก็ว่าได้ หากคุณชอบการวิเคราะห์แบบนี้ ผมขอเชิญทุกท่านกดติดตามช่อง DCA by Elliott Wave เพราะผมวิเคราะห์กราฟให้ทุกวัน พร้อมแนะนำกลยุทธ์การลงทุนแบบ DCA ที่เหมาะกับนักลงทุนทุกระดับ และสำหรับใครที่ต้องการโบรกเกอร์ที่เหมาะกับการทำ DCA จริง ๆ ผมแนะนำ IUX Broker เพราะเป็นโบรกเกอร์ที่ฟรีค่า swap และยังมีspread ที่ต่ำมาก เหมาะกับคนที่ถือยาวและเข้าออกหลายรอบ หากสนใจสามารถสแกน QR Code ที่ท้ายคลิป หรือคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันในคลิปถัดไป